ジェットジェットジェットマン、君の胸に。 Oh ジェットジェットジェットマン、 Let's go 飛び出せ。ジェットジェットジェットマン、君の胸に。 Oh ジェットジェットジェットマン、超人戦隊ジェットマン。
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Galaxy Mega เอ่อ หกจุดสาม นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ขอรีวิวแบบนี้แล้วกันนะฮะ เนื่องจากเหนื่อยกันเหลือเกินฮะช่วงนี้ รูปร่างของมันก็ไม่ได้ใหญ่จนเราจะถือไม่ได้นะฮะ เอาจริงๆมันมันเขาดีไซน์มาดีฮะ คือด้วยความถึงถึงมันจะใหญ่เนี่ยแต่มันบางฮะ มันก็เลยถือค่อนข้างง่ายมาก ดังนั้นก็เลยคิดว่าเออคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ กับการถือนะฮะ ไม่มีปัญหาหรอก เอาล่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูรวมๆดีกว่า เพราะคิดว่าหลายๆคนนั้นก็คงไม่ได้อยากรู้อะไรมากมายไปกว่าการที่ถามว่า ซี พี ยู Dual Core เนี่ย มันสามารถที่จะทำงานได้ดีมากน้อยเพียงใด เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าเว็บให้ดูนะฮะ บางคนบอกว่า เฮ้ย ราคาเท่านี้โห ให้ Dual Core มา ดูก่อนนะฮะ เร็วไหมฮะ นี่เป็นไง ความเร็วระดับพการมาก สบายฮะ ก็ยังสามารถเล่นได้ลื่นๆนะฮะ ที่สำคัญก็คือว่าคะแนนของ AnTuTu เนี่ยมันสูงมากจนน่าตกใจเลยทีเดียวหมายถึงว่าเป็น Dual Core ที่ที่เร็วมากนะฮะ คือด้วยความที่เป็น Dual Core หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ ก็เลยมีความเร็วค่อนข้างเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาเว็บที่มันหนักกว่านี้นะฮะ อย่างที่นี่ ดอท คอม ดูนะฮะ ว่า Dual Core หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยไปไหวหรือเปล่านะฮะ คำตอบก็คือว่ามันเล่นได้ดีมากๆจนน่าตกใจเลยนะฮะ เพราะว่าเราต่างก็คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันยุคของ quad core แล้วเว้ย ยุคของ dual core มัน gone ไปแล้วอ่ะ มันไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง เฮ้ย มันไม่จริงอ่ะ มัน ดูดิ เห็นไหมโง่หรอก นี่ไง เอาเป็นว่านี่คือเรื่องของการเล่นเว็บแล้วกัน ผ่านไปเลยนะครับ ตามสไตล์ของรายการเราฮะ พูดสั้นๆนะฮะ จะพูดอะไรยืดยาวฮะ เนี่ย รวดเร็วทันใจฮะ อ่า เป็นไงฮะ เอาละ สบายๆนะฮะ เล่นสบายมากก็ตอนนี้คะแนนออกมาแล้วนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ คะแนนนะฮะ ก็จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเมื่อวานมันได้เยอะกว่านี้นะฮะ แต่วันนี้มันกลับได้น้อยลง แต่ก็ไม่สำคัญแล้ว อย่างที่บอกว่าคะแนนมันจะมีค่าอะไรครับ ถ้าเอามาเล่นเกมแล้ว มันลื่นก็จบนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะเปิดตัวเกมของ เอ่อ ในเครื่องเนี่ยให้ดูแล้วกันว่าเมื่อเทียบกับพวก ไอ คิว เก้า ซึ่ง ไอ คิว เก้า นี่ก็ได้คะแนนประมาณเมื่อกี้ฮะ ไอ คิว ได้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะฮะ งั้นมันก็ใช่ไหมฮะ แล้วก็บอก โอ้โห แสดงว่ามันลื่นเท่ากันเลยสิ เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันว่ามันใช่เปล่า มันลื่นเท่ากันจริงหรือเปล่านะครับ เราจะเข้า ดี เดย์ ให้ดูนะฮะ เป็นเกมที่ใช้กราฟิกเยอะนะฮะ ทั้งคู่เลย เทียบกับ ไอ คิว เก้า อย่าลืมนะฮะว่า Samsung แพงกว่า ห้าพัน เลยนะฮะ มาละ นะฮะ ฮะเมื่อเทียบกับ ไอ คิว เก้า เนี่ยก็จะเห็นนี่คือกดพร้อมกันนะฮะโหลดพร้อมกันเลย นะเป็นไงบ้าง ตึ๊บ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  อ่ะก็ความเร็วพอกันนะฮะแต่ดูความลื่นเนี่ยฮะ คือความลื่นของ Samsung เนี่ยมันเยอะกว่าจริงๆเห็นไหมเห็นตอนระเบิดไหมครับปุ้ม เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูหนึ่งสองสามเอาวิ่ง เห็นความเนียนไหมฮะ เนี่ยฮะ ก็ไปอันว่าถึงแม้คะแนนเท่ากันนะฮะแต่ก็จะเห็นได้ว่าตัวของ Samsung Mega เนี่ยทำได้ดีกว่าจริงๆเห็นไหมฮะ ลุกขึ้นมา ยิงยิงยิง เห็นไหมฮะ เห็นหรือยังฮะความลื่นอ่ะ จบฮะให้ผู้พร่ำทำเพลงเยอะฮะ เมื่อเทียบกับ ไอ คิว เก้า แล้วเป็นไงบ้างฮะ เอ่อ ถือคือด้วยความที่ ไอ คิว เก้า มันหนากว่านะฮะก็จะถือ พอๆกันนะฮะไม่ได้ยากง่ายต่างกันเท่าไหร่นะฮะคราวนี้มาดูฟีเจอร์อื่นที่ Galaxy Mega ให้มาบ้างดีกว่าฮะก็ ต้องบอกว่า คนที่แบบไม่ได้ซื้อ เอส สี่ ก็ไม่ต้องเสียใจเลยนะเพราะว่า ฟังก์ชันหลายๆอย่างนั้นมาหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ก็อย่างตัว Air View ฮะ ตัว Air View ก็มาฮะไอตัวที่มันอย่างเงี้ยฮะปัดๆแล้วมันไปอะฮะก็มานะครับตัว Smart Screen ตัวนี้ก็คือจับดูว่าตาเราไปทางไหนแล้วมันก็จะมันก็จะเลื่อนตามก็มาด้วยนะฮะแหมสบายๆครับ Power Saving Mode ก็ยังได้เห็นนะฮะสบายๆเลยฮะ One Hand Operation นะอันนี้เป็น ฟังก์ชันที่เขาบอกว่าให้ใช้แบบมือเดียวได้นะฮะแบบโดยใช้มือซ้ายอย่างเดียวฮะเขาจะปรับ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 นะครับอันนี้เขาบอกว่าเขาจะปรับตัวของปุ่มเนี่ย keypad นะครับเวลาโทรศัพท์อะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะมันจะมาอยู่ฝั่งเดียวเห็นไหมฮะ ใครบอกเฮ้ยใช้งานมือเดียวไม่ได้ไม่จริงฮะนี่ปรับได้ซ้ายขวาเลยฮะสบายๆโอ้โหเป็นไงลื่นปืดปืดเลยไม่ต้องกลัวมือใหญ่แล้วจะใช้ไม่ได้นะฮะโอ้เป็นไง สบายเลยคราวนี้นะฮะ เป็นไงล่ะฮะ Samsung ก็แก้โจทย์มาดีฮะ จะบอกโอ้โหจอใหญ่มีคนคอรหาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เออนะปรับให้ซะนะครับ จบไปเลยฮะ นะครับ อันนี้ก็ calculator ครับ ก็คงจะไม่ต่างกันนะครับ แล้วโดยรวมฮะ เล่นเกมไปแล้ว ต่อมามาดูกล้องฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ฟังก์ชันของกล้องนั้นก็จะมีให้เห็นเยอะแยะ มากมายนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นโหมดแบบ อืม สิบหกต่อเก้าปุ๊บ มันจะใหญ่โป้งเลย อืม พอดูกล้องหลังฮะ ก็เก็บมุมมองได้ เดี๋ยวไปดูรูปเอาดีกว่าฮะ กล้องหลังไปดูรูปเอาแล้วกันครับ ก็มุมมองของกล้องก็ใช้ได้ครับ ดูมาดูฟีเจอร์อื่นดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ก็ เอ่อจะยังมี ไอ เอส โอ ให้ปรับครับ Anti Shake นะฮะ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ยังมีโหมดที่เราเห็นใน Samsung Galaxy เอส สี่ ให้ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Beauty Face Best Photo Best Face Sound and Shot Rich Tone Panorama Continuous Shot ซึ่งก็จะสามารถหารีวิวได้ดูตามอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่า แหมถ้าจะรีวิวกล้องพวกนี้นี่มัน ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้หลายๆอย่างมากฮะ Beauty Face ปรับแล้วก็หน้าเราจะใส่วิ้งนะฮะ ทีนี้กล้องมือถือนี่มี Beauty Face หมดนะฮะ ปรับมาปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่า มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าวิ้งหมดนะฮะ แถมเมื่อกี้แอบเห็นแวบๆครับ volume key ฮะ สามารถทำเป็นกลุ่ม Camera Key ได้ Camera Key ฮะ แหมก็กดปุ่ม volume ก็จะถ่ายรูปได้ อืม เนี่ยกดเอา อ่า ก็ไม่มีปัญหาสำหรับการใช้มือเดียวนะฮะ แต่อย่างใดนะนั้น ไม่มีอะไรพูดมากไปกว่านี้เนาะ อื่นๆมันก็เดิมๆครับ Android ก็คือ Android สรุปคือมันเป็นมือถือที่ดีฮะ แบตหมดเร็วไหม ให้กลางๆแล้วกันฮะ ไม่ได้หมดช้ามาก แล้วก็ไม่ได้หมดเร็วมาก ให้กลางๆ กล้องอยู่ในเกณฑ์โอเคนะฮะ อัดวิดีโอได้ค่อนข้างดี ใครอยากรู้ดีกว่านี้ก็ไปดูคลิปที่มันรีวิว Battle กับ ตัว ไอ คิว เก้า แล้วก็ Cherry Mobile เอาละกันนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า